สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งกิจกรรมดีๆเนาะเออคนในชุมชนเพิ่นก็มาตัดกิ่งไม้กิ่งไรอยู่นี่ละเออ ก็บ่ห่างไกลวัดก็อยู่ในเขตวัดแหละเนาะเฮ็ดให้วัดมันสะอาดสะอ้านให้มันสวยให้มันดูดีขึ้นมาเนาะ เออก็อันนี้ตอนนี้มันก็รกรุงรังเนาะคนเฮาก็หาคนที่เสียสละก็ได้ค่อนข้างน้อยเด้ในเมื่อมีคนเสียสละขึ้นมามาตัดกิ่งไม้กิ่งลายเบิ่งแล้วให้มันสวยงามก็ผมก็เลยมาถ่ายๆให้มันเพื่อนได้เบิ่งเนาะ บางเทื่อเพื่อนเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเบิ่งดอกบางเทื่อก็เออ คนเฮาเนาะก็เออก็บ่เป็นหยังเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดามนุษย์เฮามันก็ไปว่ากันบ่ได้ไปเว้ากันบ่ได้เนาะ เออในเมื่อมีกิจกรรมหนึ่งดีจังซี่เนาะมาเฮ็ดความสะอาดให้มันสวยงามอีหยังเออ เฮาบ่ได้หวือหวาหยังอีกอย่างผมอีกอย่างหนึ่งผมก็แค่คนบ้านนอกของนาผมก็บ่ได้แม่นคนดังคนโด่งคนดังอิหยัง จะให้คนมาเบิ่งเป็นแสนเป็นล้านมันก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะ ก็เพียงแต่มาหน่อยนิดสิบยี่สิบคนเฮาก็ภูมิใจมันก็ดีใจพอตายละก็เว้าให้เพื่อนๆได้เพิ่งว่าเออ กิจกรรมในดีเพิ่นก็มาซอยเหลือกันเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนี่ล่ะตัดกิ่งไม้ใบไม้ใบไม้เฮ็ดมันสวยงามนี่ข้างตลิ่งวัดอยู่ในเขต เขตชุมชนในบริเวณวัดล่ะก็เออ แคนบ่นี่ก็อยู่ในเขตวัดเขตชุมชนวัดหน่อยนักหน่อยหนาเด้อคนเฮาจะมากันเนาะก็หาค่อนข้างยากเนาะ หาค่อนข้างยากหาแทบบ่ค่อยได้อีหลีเด้อในเมื่อจังซี่เพิ่นก็เออ เพิ่นก็มีแต่ผู้สูงอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีเองเพิ่นก็มื้อนี้ก็มายังบ่ทันกี่คนดอกเนาะผมก็ค่อนข้างมาไวถ้าผมมาสายกว่านี้อาจจะหลายกว่านี้เนาะ อืม กะเพิ่นมาซอยเหลือกันถ้าไอ้อันนี้เพิ่นแล้วหัวแล้วสวนหยังมาเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยกินกิจกรรมดีๆ อืม เพิ่นบ่ทุกคน กะมาเฮ็ดมาหยังนี่ เห็นบ่ กะมาปัดมากวาดมาตัดกิ่งไม้กิ่งไหลเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีสินจ้างอีหยังดอกเนาะเพิ่นก็มามาด้วยใจเนาะวิถีชีวิตคนเฮาพอแก่ชราขึ้นมาตอนเฮายังหนุ่มยังแข็งแรงอยู่เฮาบ่ได้มอง มองเห็นดอกกิจกรรมดีๆจังซี่แม่นบ่ทุกคนเฮาบ่เคยได้มองเห็นดอกว่าเออ บางสิ่งบางอย่างการซอยเหลือสังคมบางสิ่งบางอย่างการที่เฮาบ่ได้มีสินจ้างอิหยังเฮามาด้วยใจนะหาค่อนข้างยากเนาะ ในเมื่อมาแล้วผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดผมก็เออผมก็เลยมาเบิ่งว่ามันก็ค่อนข้างดี ผมถ่ายไว้บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจสิบ่มีผลมื้อนี้มันอาจจะมีผลมื้อข้างหน้าอีก บางเทื่อสิบปียี่สิบปีหรือเป็นร้อยๆปีเนาะว่าเออกิจกรรมดีๆจังซี่หาเบิ่งได้ค่อนข้างยากแล้วคนเฮามาด้วยใจเนาะ มาด้วยจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนาะก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่ง อืม จั่งซี้ล่ะทุกคนคนเฮาเกิดแก่เจ็บตายยามใดยังเฮามีลมหายใจอยู่เนาะเฮาแบบเฮาบ่มีธุระปะปังหยังอย่างอื่นเฮาก็สู้กันไปเนาะเพียงแต่เฮาบ่ได้ไปคดไปโกงไปเอาเปรียบผู้ใดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าจะแก้วแหวนเงินทองถ้าเฮาได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะถ้าเฮาไปคดไปโกงเขามาถึงมันจะเป็นของเฮาเป็นมูลค่ามหาศาลร้อยล้านพันล้านแสนล้านมันก็บ่เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเนาะ เออกะนี่เว้าถ้าผมเว้าผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าผมเป็นคนจนผมเป็นคนบ้านนอกคอกนาผมบ่ได้มีการศึกษาสูงส่งคือผู้อื่นเนาะผมก็ต้องขอโทษขออภัยแต่สิ่งที่เว้านี่ผมเว้าไปด้วยความใจจริงจริงใจเนาะ อืม การจะซอยเหลืออิหยังบางคนก็บ่ว่างก็บ่เป็นหยังดอกถึงแต่เขาอาจจะซอยเป็นปัจจัยเข้ามาเนาะถ้าเฮาบ่มีปัจจัยครอบครัวเฮาบ่ได้ร่ำรวยอิหยังมากมายเฮาก็สามารถมาใช้แรงงานได้ยามแล้วเวียกแล้วงานถ้าเฮาเฮา เฮาเฮาบ่ว่างบ่หยังก็บ่ได้ว่ากันเนาะเฮาบ่ว่างบ่หยังก็บ่ได้ว่ากันเนาะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่นำใจขึ้นอยู่นำจิตใจของมนุษย์เฮาก็ นี่ล่ะก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเด้อเออผมก็นี่ล่ะถ้าผมเว้าความจริงก็อยากสิเฮ็ดจั่งใดคนเฮาก็ต้องอยู่ในโลกความจริงเนาะอยู่นำมนุษย์มนาเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแก่เจ็บตายตอนนี้ผมก็แก่ชราเนาะผมก็เดินทางมาไกลแล้วไปข้างหน้าผมก็เหลืออีกบ่กี่ก้าวเดี๋ยวผมก็ตายทิ่มแล้วทุกคนผมก็เว้าความจริงส่ำนี้ล่ะผมบ่ได้อายุยืน ผมบ่ได้อายุยืนเป็นหมื่นๆปีเป็นแสนปีคือจั่งไอ้ในทีวีเขาเนี่ยขอให้ท่านอายุยืนเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีผมผมผมคงบ่ได้อายุยืนถึงปานนั้นดอกผมก็อันนี้เนาะอืม อืม ในเมื่อกะผมก็เว้าแค่ความจริงแค่นั้นเองก็บอกให้เพื่อนๆได้ฟัง อืม เฮามีลมหายใจอยู่เฮามีความบริสุทธิ์ใจก็เออ บ่ละโลภอิหยังเกินไปก็คิดในสิ่งดีๆเฮาคิดเสมอว่าคิดในใจว่าจักมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องตายเนาะเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องตายกันทุกคนในเมื่อเฮาว่างจากงานจากการเงินมาก็มาช่วยเหลือกิจกรรมสังคมนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเออถ้าผู้ใดบ่ว่างก็บ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีบางเทื่อเพิ่นบ่ล่างบ่ว่างเนาะ บ่ว่างเฮาก็บ่ได้ว่าผู้ใดเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนเฮาก็มีภาระปะปังแตกต่างกันไปก็มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟัง อืมมื้อนี้ก็คลิปยาวสั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ